ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะทำให้ Diancie Master ของเราอ่ะเป็น The Best ของ Diancie เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ แต่เสียดายอย่างเดียวคือมันไม่แดงถ้าแดงนี่คือจะแบบว่า perfect Diancie ที่สุดเลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ทำให้ Diancie นี่ perfect ที่สุดเลยก็จะเป็นดาวตีเบิลนะ ถ้าสมมุติว่าคุณเคยไปตีกับ Diancie แดงที่ดาวตีเบิลคือมันจะตีต่อเนื่องกันได้เรื่อยๆ เพราะว่า Diancie นี่เป็นโปเกมอนที่มี skill ที่หลายฮิตมากๆ แบบ skill ดาวตกมันคือมันปุ้งดุนปุ้ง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 คือฮิตรัวมากเลย ดังนั้นโอกาสที่จะได้ตีต่อจากดาวตีเบิลก็คือเยอะมากเลยนะครับทำให้ combo กับดาวตีเบิลกับ Diancie นี่เป็นอะไรที่ควรคู่กันมากเลยนะครับ แล้วเราได้ดาวตีเบิลเลเวล3เลยนะ มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ กว่าจะหาได้ดาวตีเบิลเลเวล3นี่แล้วก็ตรงธาตุด้วยนะ เป็นของธาตุหินนะดาวตีเบิล ตอนนี้คือมีดาวตีเบิลของ ตอนนี้นะมีดาวตีเบิลธาตุน้ำแข็งเลเวล3กับธาตุหินของ Diancie เลเวล3แล้ว เหลืออย่างเดียวเลยดาวตีเบิลธาตุบินแม้ก็ธาตุมังกรอยากได้มากเลยเลเวล3ตอนนี้มีเลเวล1ให้ใส่ให้เลกูซ่าก็คือเห็นผลได้แบบรัวมาก ถ้าได้เลเวล3นี่ไม่อยากคิดเลยว่ามันจะติดบ่อยแค่ไหน มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ build Diancie ก็เป็น build Diancie บ้านๆนี่แหละธรรมดาเลย ก็ยืมอันนี้มาจากตัวโฮโอก่อน เหมาะสุดก็จะเป็นริบบิ้นแชมป์เราเพิ่มโอกาสติดคีให้ด้วย แล้วก็เพิ่ม damage คี Diancie เป็นโปเกมอนที่ รู้กันอยู่แล้วขาด damage ดังนั้นริบบิ้นแชมป์จะมาช่วยกบตรงที่ว่า Diancie ขาด damage ไป แล้วก็ Diancie นะถ้าจะเห็นว่ามี damage จริงๆ ต้องร่างแดงเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นร่าง Master นี่คือแทบไม่มี damage เลย คือแบบว่ารออัดยังไงก็ไม่มี damage นะ ใส่ประดับเป็นประดับ Thunder ประดับโฮโอก็แล้ว แต่มันก็ยังไม่มี damage นะ คลิปนี้นะครับเราก็ใช้เป็น Diancie ประดับ Thunder เนาะ เพราะว่าประดับโฮโอเราอะ ถ้าใช้เป็นของตัว นี่ถ้าเราใช้เป็นของตัวโฮโอโฮโออยู่ไปอยู่กับแบ็กมั้งถ้าใช้เป็นของตัวโฮโอ มันเป็นเวล240ก็จริงอยู่แต่ว่ามันเป็นเพิ่ม Attack ไง แต่ถ้าเรามาใช้เป็นของตัวเลโคซ่าที่จริงๆมันควรจะอยู่กับพาวเกียร์มันยังไม่เลเวล240มันยังเป็นเวล160อยู่มันก็จะดึงประสิทธิภาพไม่ได้เต็มที่ ดังนั้นที่จะดึงประสิทธิภาพได้เต็มที่สุดก็จะเป็น ประดับ Thunder Level 240 ของไว้นะครับ ก็คือ max แล้ว แล้วก็มีพวกเพิ่ม speed อะไรพวกนี้ด้วยทำให้ นี่ ทำให้ Diancie นะครับเร็วแล้วก็มี damage ขึ้น แต่ที่ลองมาแล้ว ถึงใส่ประดับ Thunder มันก็ดูไม่ค่อยมี damage เราต้องแบบว่าร่างแดงจริงๆอ่ะ คือเราเป็น Dynamax แล้วเหลือแค่แดงเดียวถ้าแดงปุ๊บนี่คือ perfect ของ Diancie เลยนะ ครบทุกอย่างเลยดาวตีเบิลเวล3ด้วย แต่ว่าคลิปหน้านะครับเรามี ดาวตีเบิลของตัว นี่ ดาวตีเบิลเวล3ธาตุหิน คลิปหน้านะเรามี ดาวตีเบิลของธาตุน้ำแข็งเวล3เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาใส่ให้ยูโนวาดูว่ามันจะติดกันบ่อยแค่ไหน แต่เสียดายยูโนวามันไม่ค่อยมีหลายฮิตไง ถึงมันจะตีเป็นหมูก็จริง skill พ่นน้ำแข็งมันอะกับ ulti มันอะตีเป็นหมู แต่มันไม่ค่อยหลายฮิต คุณลองไปดูสิมันมี damage ขึ้นมานิดๆหน่อยๆเอง มันก็เลยทำให้ จากที่ลองมานิดๆหน่อยๆก็คือ มันก็ไม่ได้ติดบ่อยขนาดนั้น แต่มันก็ติดอยู่ก็ ติดดี แต่ไม่ได้ติดบ่อยมากมายนะครับ แต่ Diancie นี่คือติดบ่อยมากเลย เพราะว่ามันหลายฮิตมาก เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ ไปดูกันในเกมเลย มาดูกันในเกมเลยนะครับ เราก็ได้เปิดก่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สู้กับพลัง 68 ล้าน เราพลัง 36 ล้าน damage ก็จะขาดไปบ้างนะ แต่ว่า speed เราที่ได้เปิดก่อนเพราะว่ามันเป็นย้ายประดับจากไว้มาไง speed ก็เลยค่อนข้างเที่ยสูง แต่ก็ดู damage นะครับ ดู ตีไม่เข้าแต่เราได้แบบว่า ตีต่อเนื่องกันบ่อยมาก เพราะติดดาวตีเบิลเนาะ buff ไปก่อน เราก็จะพยายามใช้ skill ที่มันมีฮิตเยอะๆนะครับ แบบว่า skill ฝนดาวตก fairy หรือว่า skill หินก็ฮิตเยอะเหมือนกัน แล้วการที่เราใช้ skill Dynamax อ่ะ มันก็มีฮิตเหมือนกัน แล้วก็ถือว่านับเป็น damage เหมือนกัน มันก็จะทำให้ดาวตีเบิลสามารถติดได้เหมือนกันนะครับ ตียังนานไม่เข้าเลย ขนาดเราชนะทางธาตุด้วยนะนี่ แต่ด้วยความที่เป็น Diancie แหละ มันก็มีความถึกโดยสามัญของมัน ทำให้ตัวพวก Black White Master เอา Diancie ลงยากมากเลยนะครับ ต้องมียูโนวาเลย เพราะว่า damage หลักๆของทีม Black White ที่เป็น Master ธรรมดา มันจะอยู่ที่ยูโนวา ยูโนวาถือว่าเป็นตัวแบกเลยนะครับ ถ้าไม่มียูโนวา damage ก็จะเบามากเลย จากใจคนที่เล่นมาแล้วนะ พยายามที่จะไม่เอายูโนวามา แต่สุดท้ายก็ต้องเอายูโนวามาอยู่ดี damage มันเบามาก Black White Master ขนาดตอนนั้นอ่ะ อัดไว้เตรียมเลโซเนละ อัดแบบอัดสุดเลย มันก็ยังเบา เป็นตัวที่เบามากนะครับ แต่พอแดงแล้วคนละเทปเลยนะครับ แรงขึ้นมากแบบ เป็น 50 เท่า <laughs> มันก็เวอร์ แต่มันคือแรงขึ้นจริงๆ เห็นไหม เราตีว่าเราติดบ่อยมากเลยนะ ดู ปิ้ว ulti เห็นฮิตไหมครับ คือฮิตเยอะมาก แล้วก็ติด cri จากริบบิ้น cri ของเราด้วย มาดูทีมที่2เลยนะครับ ทีมที่2ก็เจอกับทีมฮูป้านะ ตอนแรกกดอัดไม่ทันโดนฮูป้า ulti ไปก่อนตัวกวางก็เลยตายนะครับ ก็เลยเหลือเป็นโอนิกกับตัว Diancie 2ตัว ฮูป้าเขาพลังค่อนข้างเยอะเลย โอ้โห ติดไหมโอ้โหติดอยู่โชคดีขนาดไม่ค่อยขี้ยังติดอยู่ ติดอยู่ <laughs> ติดบ่อยมากนะแต่ ตีตัวทับเท้าเขายังไม่เข้าเลยไม่อยากนึกสภาพตอนตีหูป้าเขา เฮ้ยแต่มันติดบ่อยจริงๆนะดู เฮ้ย ติดบ่อยมาก ไปครั้งนี้น่าจะเอาลงละ เอาไม่ติด ติดกัน 5-6 รอบเลยนะ โอ้ โชคดี Diancie มันยังมีความถึกในตัวเองอยู่ <laughs> หดหูมากแค่หนูชมพูเขายังตีไม่เข้าเลย ลองตีหูป้าดู ไม่เข้าเหมือนกัน ขนาดเราใส่ริบบิ้นคีย์แล้วนะเนี่ย ตายไหม <laughs> พอหมดโล่ได้ไหมก็เรียบร้อยอย่าลืมนะครับเราใส่เป็นประดับ Thunder ประดับที่เพิ่ม damage ขึ้นอย่างมากมายนะครับถ้าสมมุติว่า Thunder ติด แต่ก็ดู ขนาดประดับ Thunder นี่ยังเป็นสภาพนี้เลย โอ้ แต่ก็พอเข้าอยู่คืออันนี้เขาพลังน้อยกว่าเรานะครับแต่ถ้าเจอพลังมากๆกว่าก็ ไม่น่าไหวอ่ะมาดูกันต่อเลยฮูป้าอันนี้ก็อ่านไม่ทันเหมือนกัน มันก็เลยเหลืออยู่ไม่กี่ตัวเนี่ยครับ อ่ะได้ตีต่อ ไปยาวๆเห็นไหมมันติดบ่อยมากเลยนะดาวตีเบิลเนี่ย ยิงไป อันติ เรียบร้อย เตรียมโดนเขาสวนได้เลย